แพ้เกือบกัด ไปโรงพยาบาลนิ้วนายกเกือบขาด อยากได้
หน้าตามันน่ารัก
ตัวอะไรน้องพาวตัวลงมันตัวอะไร
เอาไปเลี้ยงไหมนายก
เฮ้ยมันจะจุ๊บน้องพาว
มีลูกมันมีอีกกรงนึงนะมัน
ตกลงมันตัวอะไรน้องพาว
แพะ
ตัวอะไร
แพะ
แพะ
โอ้ยมันวิ่งมาหาหนูแล้ว อุ้ยตัวนี้มีเขา
อ้าวมีเขาเป็นตัวผู้ตัวเมีย ฮะพี่มิ้น ถ้ามีเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้ ตัวเมียมีเขาไม่ได้เหรอ
มันไม่
อยากจะถามใช่ไหม ว่าพาพอดมาทำไมที่นี่ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ไปซื้ออาหารให้
ฝากแม่ก่อน
ตัวเล็กคือตัวเล็ก
จะวิ่งหาอะไร
เอาไปเลี้ยงไว้นะตุ้ง
ดูเฉยๆนะครับ ได้อยู่นะชอบแบบเนี้ย เดี๋ยวให้ยายทวดจัดการ
แต่ถ้ามันโตขึ้นมา
พี่มิ้น นะเอาตัวใหญ่ๆเลยตัวเล็กๆไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงแค่เย็นเดียวพอแล้ว
เออเลี้ยงแค่ตัว
เขาก็คงอยากถามหน่อยมันตัวอะไรใช่ไหม ตัวอะไรหัวยาว เฮ้ยมีเสียงด้วย นี่มันตัวแรบบินนี่เอ้ยแรบบิด นี่มันกินไม่ได้ใช่ไหมที่พี่พาวบอกมันกินไม่ได้ ใช่ไหมมันกินไม่ได้
นะเนาะ
เดี๋ยวตัวอื่นก็ตามมา
โอ้ยมาเห็นอาหารมันรีบวิ่งมาเลยอ่ะ อ้าวอย่าไปแย่งน้องดิ
อ้าวทำไมมันไม่ฟังเองอ่ะ
อยากเข้าไปอ่ะ
เขาไม่ให้เข้าไปครับเขาให้อยู่ข้างนอก
เด็กกันหมด
ระวังมันกระโดดกัดมือนะ
ไม่พูดแดกครับ อ่ะกินไหม
ไหนน้องพาวน้องพาวอยู่ไหนครับลูก พี่พัดเอาวางไว้ก่อนครับเอาถาดวางไว้ครับหยิบทีละหน่อย
ตัวงัดมือเนี่ย
เออ
ไม่มีใครสนใจเราเลย
มันกินไหมคะน้องพาว
เอาไปหมดเลย
น้องพาวให้ตัวอะไรกิน
ที่ตัวนี้
เหรอตัวไหนอ่ะมันมีหลายตัวเหลือเกิน
ตัวนี้ไงตัวนี้
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้มันแม่มันหรือเปล่าตัวมันใหญ่
นี่คือแม่มันไง
ตกลงมันคือตัวอะไรคะ
ตัววิ่งมาลงอ่ะไม่มีใคร
กระต่าย
ละมันดีๆ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
และบีด
แร บบิทโอ้เก่งหรือเปล่า
หมาพี่จ๋า อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยมันหิวอ่ะมันหิว
น่ากินอันนี้ไหมป๊าป๊ามันกินค่ะมันกินหมดแหละ
มันสงสัยมันจะกินโทรศัพท์ป๊าป๊าแล้ว
เอา มันจะกินโทรศัพท์มันกินได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยระวังมันกัดมือน้องพาว ป๊าป๊าจะให้อาหารอ่ะ
อยากกินนะคะ
ไหนมาให้ที่
โยน
เออ นี่ของกระต่าย
ของกระต่ายลูก
อ่ะ
นี่ให้กระต่ายเร็ว
โยนลงไปทั้งตัวเลยได้ไหม
นี่พอ สให้แบบนี้พอสครับ
มันจะกัดแล้วมันจะกัดแล้ว ว่าคงไม่ได้กินหรอกวันนี้กระต่ายอ่ะ
มานี่ นี่นี่ครับดูนะ
อ้าวพี่พาวสอนพี่พาวสอน เฮ้ยพี่พาว
นี่
เอ้าปล่อยทำไมล่ะ
นี่ น่ารักอะ
เฮ้ยกระต่ายกัดขา มันกำซะแน่นแล้วกระต่ายจะได้กินได้ยัง
โอ้ยตัวใหญ่เฮ้ยตัวเล็ก เฮ้ยตัวใหญ่ออกไป นี่นี่นี่
กลัววะเนี่ย
มา อุ้ยมันเคี้ยวเสียงแบบ ตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ นี่เอา ตัวใหญ่ไม่เอา อ่ะเล็กเล็ก
เมื่อกี้กระต่ายกลัวอะไรนะคะน้องพาว
กลัวเครื่องบิน
กลัวเครื่องบินหรอเครื่องบินมันดังใช่ไหมคะ
ใช่
มันตกใจใช่ไหม
เอา
มันกลัวเครื่องบินมาทิ้งระเบิดหรือเปล่าคะ
ไม่ได้
เหรอ
ใช่
ระเบิดเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือเปล่า
ไม่ได้ทิ้ง
โอ้
โอ้ยเยอะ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 
งงอะไร มันจำพ่อไม่ได้ ทำไมอ่ะป๊าป๊าไม่เหมือนเดิมเหรอ ป๊าป๊าหน้าตาดีแล้วใส่แว่นนั้นหน้าตาดีนะใส่เล็บอะไรนะกุชชี่กุชชี่ เออ หล่อจนจำไม่ได้เลยใช่ไหม ดูแม่ที่เนี่ย ถ้าแม่ไปอยู่เล้าหมูเนี่ยเพื่อนกันเลยเนี่ย
เอามา ป๊าป๊ามันใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
อะไรคะ
ของค่ะ
เหรออ๋อน้องพาเอาไปให้หมดเลยค่ะ
ผัดอันนี้ ฮะ
หรือว่าน้องพาจะเก็บไว้กินเองเหรอคะเนี่ย
อีก
เก็บไว้กินเองได้ไหม
ไม่ได้ไม่จะเก็บไว้
ไม่ได้ อ่ะถ้างั้นเอาไปให้กระต่ายให้หมดค่ะไป
เก็บไว้ ค่ะ
มันห่อกลับบ้านไม่ได้ค่ะไป เพื่อนเพื่อน ควายสีชมพู ทางนี้ทางนี้
นี่
อย่าไปจับมันนะ
มันตีกันนะ
มันเกลียดเองอ่ะมันบอกเกลียดมันเกลียดอย่ามาอย่ามา มันไล่เองเองยังไม่ไปเองบอกไปไปเออ ท้องมันทำไมเหี่ยวๆเนี่ยดูดิตรงท้องอ่ะทำไมท้องเหี่ยว
ไม่รู้ ไม่ดูค่ะเดี๋ยวตกน้ำ โต้เป็ดมันทับนาโต้
ไหน
เป็ดมันทับนาโต้
เอ้ยมันเรียกเธอนั่นแหละ มันเรียกว่าอะไร มิ้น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  ไหน
ไม่ค่ะเดี๋ยวหนูไปเล่นน้ำ
เนี่ยเหรอ ทำไมควายมันเหลือแต่หัวพี่พัด
ก็มัน ปลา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 อุ้ยปลาเต็มเลย
ปลานะ
น้องปลาไม่หย่อนลงไปค่ะ
น้องพายอยากหย่อนลงไปเหรออยากให้อาหารปลาเหรอคะ ให้ได้นะคะ
อุ้ยปลาเต็มเลยมันฉลาดมันเห็นคนเดินมามันรู้ว่าจะให้อาหารมัน
เออ ไม่ใช่สิ
เอ้า นู่นมันไปนู่นแล้ว
มันรู้ว่ามิ้นเป็นอาหารมันนะดิ
มั่ว
มันจะกินมิ้นนะดิ
ไปนู่นแล้ว มาแล้วเราก็ปล่อยมันไว้นี่
มันไปทำอะไรนู้นน่ะ
ไม่รู้ มันมาให้ปลามา
เออปลาเนี่ยเรากลับกันดีกว่าปะ
ปลาเราเปล่ากัน
นี่ร้อนหรือหิวเนี่ย ฮะ นี่ร้อนหรือหิวเนี่ยดูหน้าตาเนี่ย คนอ้วนก็อยู่กับคนอ้วนสิ เฮ้ย ปลาค่ะปลาค่ะ ตกลงคือปลาอะไร
ปลาจ้าบ
ปลาครับ
ร้อน
ปลาค่ะ
ไม่ช่วยเลย
บอกมันงงไม่อยากกลับบ้านแล้วแหละ ใช่ไหม สงสัยอยากกลับบ้านแล้วแหละ
ติดกระเป๋าอีกแล้ว
ผมฟูเลย ไปไหมกลับบ้านไหม
เหือ มาก็เป็นเลย
กลับไหมบ้านอ่ะ พี่พัดไปไหนพี่พัดอ่ะ พัดไปไหนแล้ว เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดน
คุณพระ
น้องพาตัวอะไรคะ
หมู
หมู
ตัวใหญ่มาก
เหรอ หมูเหรอคะ
ไม่ยืนไม่ยืน
โอ้หมู
มันกัดมันกลืนเท้า
หมูร้องไงคะ นี่ไงนะ ไหนเอาแมสออกสิ
ไม่หรอกสิคะ
ไหนหมูร้องไง หันหน้ามา หมูร้องไง
มันคือ
อีกทีหนึ่ง
สองครั้งอะติดกัน
โอ้ย
หมูไง
แล้วเนี่ยไหนไม่เห็นมันร้องเลย
เหมือนหมา
เดี๋ยวมันสลัดอึใส่เลย มันสลัดอึใส่น้ำพาว ฮะ เห็นไหม เอ้ยหลบดิ มิ้นหลบดิ เออ
จะไม่ตกใช่ไหมคนกลางอ่ะคนกลางจะไม่ตกใช่ไหม มันจะขาดต้นไม้มันจะหักแล้วนะต้องลงมา
งานเข้า
ดูกิ่งนู้นดิโยกเยกเลย
เออ
คนกลางอาจจะตกไหมคนกลางทำหน้าซีด
พอยัง พอแล้วมั้ง
โอ้ย
ถ้าใครอ้วก อย่าให้เลอะนะ
น้องมีไม่ร่วงพี่แม็กจับน้องจับอยู่
แล้วทำไมมิ้นร่วงอย่างนั้นนะ